เพราะฉะนั้น อย่า <laughs> เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเลขที่น่าลงทุนอยู่ถ้าเลขมันอั้นนะครับมันก็เป็นเลขที่น่าลงทุนอยู่แต่นะครับแต่ ผมก็อยากให้เพื่อไว้นำเพื่ออนาคตนะครับเพื่ออนาคตมีเลขที่แบบมันคือกว่านี้แล้วมันบ่อั้นเนี่ยพี่น้องนะครับถ้ามันออกเลขที่มันไม่อั้นเนี่ยเราจะเสียใจนะครับเพราะว่ามันไม่อั้นแล้วเราได้เต็มๆนะอันนั้นคือนะครับอันนั้นคือก็คือเราได้เต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นนะเลขที่มันอั้น มันก็มีสิทธิ์ออกนะครับแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ออกก็เช่นกันนะครับ ก็อยากให้ไปไล่ซื้อพวกเลขที่มันไม่อั้นก่อนด้วยนะครับนะอย่างเช่นถ้าเรารู้แนวทางก่อนนะครับเราก็หาซื้อก่อนได้หาลอตเตอรี่ก่อนได้นะครับวันนี้ผมถึง ฝ้าวมาบอกพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมจึงฝ้าวและรีบมาบอกพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับว่าตัวนี้เด้อหาซื้อไว้นะครับเนาะก็เอาเป็นว่านะครับมันจะมีเลข6อยู่นะครับ <laughs> จะมีเลข6 6ยังล่ะนะครับผมเขียนให้แล้วนะผมเขียนให้แล้วนะครับเขียนให้แล้วตอนนี้อยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในนี้นะครับผมนะผมเขียนให้แล้วนะครับ <coughs> ผมเขียนให้แล้วก่อนอั้นนะครับรัฐบาลเด้อนะครับรัฐบาลเด้อผมบ่ให้ดอกอันน้อยเล่าอหย่างเนี่ยนะครับน้อยเล่าผมบ่ให้ก่อนอั้นดอกพี่น้องนะครับถ้ามันขึ้นต้นว่าก่อนอั้นนี่ให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับว่า จะเป็นเลขรัฐบาลนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเขียนแบบ ไอ้รัฐบาลเอียงปานใดนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้ามันขึ้นว่าเป็นเลขอั้นเลขอะไรนี้ไม่เกี่ยวกับนอยหรือลาวนะทุกคนเนาะเพราะว่านอยลาวน้อยที่มันจะอั้นนะครับเพราะเราหนึ่ง เราเล่นเลขเราได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับมันก็กระจายกันไปนะครับแต่ว่ารัฐบาลเรามีเวลาคิดเยอะนะครับนะ ตอนนี้เลขอั้นชอบออกซื้อเลยอั้นเลยนะครับแต่ครึ่งราคา <laughs> ใครที่พร้อมแล้วจิ้มลิงก์จิ้ม ผู้ใดพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ข้างล่างพี่น้องนะครับนะผมละเปลี่ยนผมละปรับเจ้าของบ่ทันแล้วนะครับถึงสิเว้าภาษากลางถึงสิเว้าอีสานนะครับนะเอาเป็นว่าใครที่พร้อมแล้วนะครับเลขก่อนอั้นนะครับเปิดให้เลยนะจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วเพิ่มเพื่อนนะครับจิ้มแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้จิ้ม หรือยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะครับผมนะจิ้มก่อนนะครับจิ้มก่อนเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ แล้วค่อยพิมพ์พร้อมนะครับผมนะเช็คก่อนนะทุกคนเนาะผมมีโปรโมชั่นมาให้นะครับบอกเลยเข้าไปทุกคนจะได้รับโปรโมชั่น เขาจะแจ้งทุกคนเลยนะ จิ้มไปแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วเขาจะแจ้งโปรโมชั่นให้ทุกคนทราบเลยนะครับนะ จิ้มไปเลยค่ะทุกคนจิ้มไปเลยครับ ทั้งสีขาทั้งสีครับนะครับเรียกเอาสักอย่างนะครับ <laughs> เลือกเอาสักอย่างนะครับนะ งวดก่อนโอ้ยนะครับ งวดก่อน บ่อยากเบา <laughs> จิ้มแล้วจ้าใครจิ้มแล้วพิมพ์พร้อมมาเด้อนะครับใครพร้อมรับรัฐบาลก่อนอั้นนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์พร้อมมานะครับใครยังไม่จิ้มนะครับเฝ้าจิ้มด้วยพี่น้องนะครับผมนะเฝ้าจิ้มตอนนี้เลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะดูและลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เป็น6แล้วทุกคนนะครับบอกเลยนะครับเลขเป็นเลข6นะครับ6อย่างน้อ6อย่างน้ออยู่ในนี้นะครับ6อะไรเอ่ยอยู่ในนี้นะครับ6อะไรเอ่ยอยู่ในนี้นะครับ แต่รับรองนะครับ ผมเปิดแล้วทุกคนต้องโอ้ นะเปิดแล้วทุกคนโอ้ห้องโอ้เลยข่อยว่าแล้ว นะผมบอกเลยเลขนี้นะครับ นะเลขนี้ใคร <laughs> เลขนี้ถ้ามันออกนี้คือแบบ มันมาอีหลีผุดแล้วนะ <laughs> ทุกคนต้องพูดคำนี้นะครับข่อยว่าแล้วโหลดนะครับนะถ้ามันออกเลขนี้นะครับทุกคนต้องแบบ ข่อยว่าแล้วใครซาข่อยซื้อนะครับอาจจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ ไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่จิ้มลิงก์นะครับจิ้มได้ตอนนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะทยอยให้เรื่อยๆนะ เลขหน้านะครับจะเป็นเลข6ตามที่ผมได้กล่าวไว้นั่นแหละทุกคนนะครับเลขหน้าจะเป็นเลข6ตามที่ผมได้กล่าวไว้ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับจะเป็น6อะไรทุกคน สิเป็น6อย่างพี่น้องนะครับ64บอ67บอหรือ68นะ เอาเป็นว่า เป็น6 6 6 6 6 6 6 7พี่น้อง67แน่เลยนะครับ คุณพรพิมลนะครับ <coughs> อันนี้นะครับผมนะเป็นแนวทางรัฐ วันนี้นะทุกคน เป็นแนวทางรัฐ งวดนี้นะครับรัฐงวดนี้นะครับงวด16มิถุนา2564นะครับ ก่อนอั้นครับผม ก่อนอั้นนะครับเลขนี้นะครับย้ำก่อนนะเลขนี้ผมไม่ได้ให้ ผมไม่ได้ให้ตะพืดตะพื้อนะครับนะเลขนี้คู่นี้ จะเข้าไปอยู่ในซองนะครับเลขคู่นี้จะเข้าไปอยู่ในซองนะครับเป็นเลขในซองนั่นแหละพูดก็พูด นะครับบอกก็บอกเลยนะครับเป็นเลขที่อยู่ในซองผมดึงจากซอง ผมดึงจากซองมาให้ทุกคนนะครับนะ อันแล้วค่ะ67เหมือนมาอันเร็วแท้ทุกงวดครับผม ครับผมตามมาเยอะนะครับตามมาเยอะนะครับแต่ วันนี้ งวดนี้ ผมชอบคู่นี้ครับผม เลขคู่นี้จะเข้าไปอยู่ ในซองนะครับ อันเร็วแท้พี่น้อง67แน่สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วครับผม ครับผมตามนี้นะทุกคน นะ อันเลี้ยวสันนี้ว่าเพิ่งจะวันที่6อันแล้วเหรอ จิ้มแล้วค่ะโอเคเนาะตามนี้นะทุกคนแม่น้ำหนึ่ง673นะครับ มันอั้นมาถึง67เลยเหรอ ครับ <coughs> อ่ะ โอเคนะครับก่อนอั้นนะครับตัวนี้นะทุกคนนะครับ สุขๆหวานๆลำรวยครับผม สุขๆลำรวยจ้าขอบคุณค่ะแอดงวดนี้ปังๆหน่อยเด้อครับผมขอบคุณมากค่ะนะ สำหรับใครที่ติดตามนอยนะครับใครที่ติดตามนอยนะครับนอยวันนี้เราแตกไปทั้ง3นอยเลย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกทีนะครับวันนี้นอยแตก3นอยนะครับ เจาะแตก1นะครับลูดแตก3นะครับเจาะแตก1ลูดแตก3นะครับเจาะแตก42เต็มๆนะครับวันนี้นอยเจาะแตก42เต็มๆที่นอยพิเศษนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นนะครับก็ติดตามได้วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราได้เลขอั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เนาะแล้วแต่ทุกคนจะชอบนะครับ ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้วนะครับ โอ้ยพี่น้องดังปานันตีนะครับ ดังมาแต่ใดผมก็บ่รู้ล่ะนะครับแต่ว่าเลขนี้มันดังแต่ไหนอยู่แล้วไงนะครับ มันดังแต่ไหนอยู่แล้วนะครับเลขตัวนี้คู่นี้นะครับมันดังแต่ไหนอยู่แล้วนะครับนะ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่มันจะอั้นที่ผมบอกแล้ว ทุกคนพิมพ์คำว่าอั้นมาเต็มเลยนะครับ <laughs> เนาะเอาเป็นว่านะครับหาซื้อได้ก็หาเด้อพี่น้องนะครับเนาะ เลขมันก็ มันบอกขออภัยออกภัยดอกพี่น้องนะครับนับ1ถึง5นะครับนับ1ถึง5ปิดแล้วนะ1 2 3 4 5โอเคครับ ครับผม <laughs> อันอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมนะมันเพิ่งจะวันที่6เองนะครับผมก็มาบอกเลขก่อนอั้นนี่แหละนะครับ <coughs> ผมก็มาบอกเลขก่อนอั้นนี่แหละ <laughs> เนาะ ผมพยายามมันอั้นผมก็บ่ฟ้าวมาบอกดอกนะครับแต่ก็ บางทีก็อาจช้านะครับบางทีก็เร็วนะครับเนาะ